สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online สี่ นะครับผมอ่า ก็วันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมนี่เลยครับกล่องเทพนะครับ Elite Box นะครับผมลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจาก สี่แสน เอฟ ซี นะครับผมเหลือแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น เอฟ ซี นะครับผมสามารถซื้อได้ สอง ช่องทาง นั่นก็คือทาง มือถือนะครับผมแล้วก็ ในคอมนะครับผมก็สามารถซื้อได้ สอง กล่องในราคา เขาเรียกว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วกันนะครับ ผมก็จัดเลยนะครับ เพราะว่าผมซื้อใน ซื้อในมือถือแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ครับอันนี้ซื้อจากมือถือนะฮะแล้วก็อันนี้ซื้อจากในคอมนะครับผมก็ทั้งหมด สองพันสี่ร้อย บาท นะ มาดูกันนะครับผมว่า จะได้อะไรนะฮะก็แน่ๆนะครับผมเงิน สองพัน เอ็ม นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้น Elite Box กันนะครับว่า เราจะได้ไอคอนหรือเปล่าหรือว่าจะฮอตบวกเจ็ดนะครับผมหรือว่าจะเป็น แย่สุดๆก็น่าจะเป็น ที บี กับ เอ็น เอช ดี นะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่า ผมเนี่ยจะได้ การ์ดอะไรนะฮะวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเสี่ยงโชคนะฮะ สองพันสี่ร้อย บาทดูว่าจะคุ้มไหมนะเงิน สองพัน เอ็ม แล้วก็ การ์ด นะถ้าผมว่าถ้าได้ ที บี กับ เอ็น เอช ดี เนี่ยผมว่าเกลือแล้ว แต่ก็อ่ะ ผมดูอาจารย์ไวเปิดมาก็ เกลือเหมือนกัน แต่มาดูของเราดีกว่าครับเพราะว่าเต่ามือทองนะฮะ ก็ ฟังเด็ดเสียงแล้วกันวันนี้นะครับผมก็ stream ตอนดึกๆนะฮะ โอเคมา เปิดใบแรกเลยนะครับเปิดกล่องแรกนะฮะ Elite Box นะครับผมไปครับ มา โอ้โห ที ที บวกแปดยังโอเค ที ที บวกแปดยังโอเคครับผมมาอีกอันนึงครับ ไปฮะ ไอคอนเยี่ยมโอ้โห ของแท้ของจริงของจริง Elite Box ของจริง <laughs> ผมขออนุญาตแคปก่อนนะฮะขออนุญาตแคปก่อนนะครับอ่า เอาไปโพสใน ใน community กันนะครับผม อ่าเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้คุ้มหรือเปล่า ดังนั้นเรามาเปิดอ่า ที ที ก่อนแล้วกันนะฮะ ที ที ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตัวดีที่ดีที่สุดน่าจะเป็น กุลิตนะครับ กุลิตบวกแปดนะฮะ แล้วก็ผมก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้วนะฮะหรือว่าจะเป็นโรนัลโดนะครับ ซี อาร์ เซเว่น ที ที ก็ได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวก็ต้องมาดู overall นะฮะว่าตัวไหนโหดนะฮะเนี่ยโรนัลโดนี่ได้นะครับเปเล่ อ่ะขอให้แบบตัวดีๆหน่อยแล้วกันเนาะ แต่ว่าดับสองร้อยนะครับผมบวกแปดก็มาลุ้นกันนะครับว่า เต๋ามือทองวันนี้ จะมือทองจริงหรือเปล่านะครับแต่ผมว่ามือทองแหละเพราะ Elite Box ได้ไอคอนเนี่ย ก็โอเคแล้ว <laughs> นะครับผม อันนี้จะ stream ยาวๆนะฮะ ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรนะครับผมเรียวๆกันไปเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม หรือว่าใน Facebook ก็อย่าลืมกด See First ให้ด้วยนะครับ มา เดี๋ยวเราใช้รอใช้สูตรอาจารย์ไวนะ ค่าซีดค่าซีด ฟีฟ่าขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็กดเลยครับ จังหวะนี้ มาแล้วครับ กุลิตไหม แขนยาว ใคร ไวนาดุ้งเหรอ ไวนาดุ้ง โอ้ โอ้โห เตะลิเวอร์พูลครับ โอ้ยพันสองร้อยบาทกู ไปนะครับ แปดพัน เอ็ม ไม่รู้จะขายออกหรือเปล่า นะครับ มาต่อที่ไอคอนนะครับ ไม่ใช้ค่าซีดแล้วนะครับ ก็ดูกันนะครับ เต๋ามือทองจริงหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะใช่แหละนะ ก็ต้องมือทองแล้วแหละ จังหวะนี้ เดี๋ยวขอข้างหลังสีฟ้าแล้วผมจะกดเลยนะครับ รอนิดหนึ่งนะฮะ สีฟ้าแล้วกดเลยครับ ชอช้างนะฮะ ชอช้าง ตัวไหนออกครับผมมาแล้วครับ เข้มๆนะฮะ <laughs> สามพันเอ็ม จอนบาน โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับ สองพันสี่ร้อย บาทผม ไวนาดุ้ง ขายออกไหม ขายออกนะครับผม ตั้งขายไว้แล้วนะครับ ไวนาดุ้งบวกแปด ที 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 นะฮะ อ่ะ ผมตั้งขายนะครับผม จอนบานผมก็ ผมต้องขายนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ ลิเวอร์พูลหมดเลย เด็กผี ได้เด็กลิเวอร์พูลหมดเลยนะครับผม เรียบร้อยฮะ เฮ้ย อ่ะ ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อได้ในตลาดนะครับผมก็ตั้งขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ